ดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ majoiji Channel วันนี้เราจะมาเล่นเกม Hunger Game ครับเป็นเซิร์ฟของ SG ครับ เซิร์ฟรีโบนั่นเอง เซิร์ฟ LBSG จะเรียกยังไงก็ได้นะครับ โอเค ขอระเบิดแป๊บ โอเค ครับ วันนี้ มาเล่น อ๋อ เซิร์ฟนี้ครับ ผมจำได้ครับ ในเซิร์ฟของ ที่พี่ซีเขาเล่นนะครับ ใครๆดู ซีโร่คิงเนอร์ใช่ปะ อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมครับ majoiji Channel วันนี้อยู่กับ ในเกมที่มีชื่อว่า Hunger Games หรือ Survival Game ในเซิร์ฟ LBSG นะครับ โอเค อีก2 นาทีจะเริ่ม โอ้ น่าจะมี โอเคครับ อีก1 นาทีจะเริ่มเกมนะครับ เกมจะเริ่มนั่นเอง ชื่ออะไร เบดี้9900 VIP น่าจะ ก็น่าจะ VIP หัวจิมจิม จะสู้ไหวไหมครับ อีก30 วิครับ พี่เทนนิจิ จูวานะทีม